สวัสดีค่ะ อันนี้อยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ เดินมาห้างนะคะ ย่างเล่นในห้างพี่น้องเอ้ย โอ้ย ย่างเล่นซื่อๆ ออกกำลังกายพี่น้อง ยืดเส้นยืดสายนะคะ เดินยืดเส้นยืดสายพี่น้อง บ่มีหมู่เล่นดอกข่อย บ่มีหมู่ดอกพี่น้อง อยู่คนเดียวนะคะ ถ่ายพอได้ลงคลิปนิดๆหน่อยๆนะคะ 2-3 นาทีพี่น้องเอ้ย เดินไปบ้านกะ 5 นาทีพุ้นพี่น้องเอ้ย เดินเล่นแน่ ย่างเล่นแน่ ออกกำลังกายแน่นะคะ อยู่หน้าธนาคารนะคะ แต่ว่าเงินบ่มีดอกพี่น้อง แต่จะอยู่ธนาคารนะคะ เงินก็ไม่มี เดินผ่านแต่ตึกธนาคารก็เอาพี่น้องเอ้ย ย่างมาเล่นห้างพี่น้อง ได้ที่โกกผมนะคะ ผมหงอกพี่น้อง มาหาซื้อแนวโกกผมนะคะ ย้อมผมจักหน่อยก่อน เอาให้มันหัวขาวไปเลยนะคะ เอาให้มันหัวขาวเลย ชอบหงอกดีนัก ลมพี่น้อง มีแดดนิดนึง แต่ว่าก็ลมนะคะ คาเบิ่งแต่วิดีโอพี่น้อง ย้านรถ ดูนะคะ โอเคกันเด้อพี่น้องค่ะ ตัวแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย ออกกำลังกายนะคะ